สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเขียนทัศนียภาพเช่นเคยนะคะ เป็นการเขียนส่วน living area หรือว่าพื้นที่นั่งเล่น มองขึ้นไปเป็นพื้นที่สูงด้านบน แปลนวันนี้จะเป็นชุดที่นั่ง มีโซฟาหนึ่งชุด ส่วนของไซด์บอร์ดตู้เตี้ย ส่วนโชว์ มองไปข้างหลังเห็นบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสอง ยืนมองตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เช็คมุมให้เรียบร้อย แล้วก็เริ่มขึ้นโครงสร้างของห้องเหมือนเดิมค่ะส่วนนั่งเล่นวันนี้จะมีความสูงพอสมควรนะคะ เราจะเขียนเป็นสองส่วน ส่วนที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็มองขึ้นไปเห็นส่วนชั้นสอง ขึ้นโครงสร้างของห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มวางตำแหน่งขององค์ประกอบอื่นๆ ส่วนบันได ส่วนผนังส่วนของโซฟา กะก่อนนะคะว่าเขาจะวางไว้ตรงไหน เราจะได้เช็คมุมว่าสวยงามหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นตำแหน่งส่วนฐานเป็นโซฟาสองตัวนี้ โต๊ะกลาง ขึ้นความสูงขึ้นเป็นกล่องๆก่อนนะคะ นี่เราลากความสูงเพื่อหาความสูงของโซฟาช่วงด้านบน ค่อยๆล่างไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เป็นทัศนียภาพจุดรวมสายตาหนึ่งจุด อันนี้เป็นฝ้า เป็นพื้นที่ห้องที่มีช่องโล่งสูงตรงกลาง เพดานสูง ตกแต่งผนังด้านข้าง จะเป็นช่องหน้าต่าง แล้วก็มีรูปภาพตกแต่งนะคะ อันนี้เราก็ใส่เพิ่มเติมได้ตามการออกแบบของเรา ส่วนโซฟาโต๊ะกลางที่มีของตกแต่งวางอยู่ ไซด์บอร์ดด้านข้างที่ตรงข้ามชุดโซฟา วางเป็นประติมากรรม ตกแต่งพื้นที่สังเกตว่าในการเขียนเราก็จะวาดองค์ประกอบต่างๆ แล้วก็ลากอ้างอิงไปที่จุดรวมสายตาที่เราตั้งไว้ เมื่อร่างภาพรวมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโครงสร้างเส้นบางๆที่เราร่างไว้ แล้วก็จะเริ่มเน้นน้ำหนัก ลงน้ำหนักเส้นให้เข้มขึ้นนะ ตรงไหนเนี่ยเราจะเน้นให้เขาชัดเราก็ลงน้ำหนักเข้ม แล้วก็สานเส้นลงน้ำหนักทึบเพิ่มเติมให้เห็นมิติต่างๆ วันนี้เป็นการสเก็ตแบบเร็วๆ เพราะงั้นภาพก็จะไม่ได้เนียบมาก แต่ว่าเพื่อสามารถสื่อสารให้เห็นบรรยากาศของห้องได้ในภาพรวมนะคะ ในเวลาอันรวดเร็ว โดยใช้ดินสอ สอง บี หนึ่ง แท่ง ลงน้ำหนักที่พื้น เป็นการเน้นวัตถุ แล้วก็ไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆ น้ำหนักพื้นส่วน ไซด์บอร์ดด้านข้าง แล้วก็รายละเอียดของตกแต่ง ในภาพเราก็จะใช้เวลาในการเขียนเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆฝึกเขียนนะคะ นี่เป็นรายละเอียดส่วนหน้าต่าง ภาพเขียน เน้นผนังด้านหลัง โดยลงน้ำหนักเข้ม ค่อยๆไล่ไปนะคะ ดูภาพรวมแล้วก็เพิ่มเติมรายละเอียดตามงานออกแบบที่เราต้องการ เรียบร้อยค่ะสำหรับภาพส่วน living area ฝ้าเพดานสูง โดยใช้เทคนิคการเขียนด้วยดินสอ สอง บี ลงบนกระดาษ